getting ในน l ว n อร์กไซด์เลยนะรู้ e ึกไ i ่ได้รู้สึกสวัสดีค่ะสบายดีไหมสบายดีไหมนี่คือบรรยากาศทางไปในเมืองของเ <Yeah. S 2> มืองเพอร์สโต้ของประเทศอังกฤษนะคะเท่งปิดเ <Okay. S 2> มืองเพอร์สโต้บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นคุ้นคุ้นหูกันเนาะเพอร์สโตอ่ะจะเป็นทางเซาวแวร์ตใช่ไหมมั้งมเพอร์สโต้ is เซาแวร์ตไรเมืองเพอร์สโตอ่ะ, right. <Yeah. S 2> อะจะเป็นเมือง คือเซาแวคือซัมเมอร์เซตประมาณแบบว่าภาคใต้อะค่ะคือภาคใต้ของเทศอังกฤษนะคะนี่คือบรรยากาศเช้านี้นะคะก็คือประมาณเกือบ9ก้าโมงแล้วค่ะ no, no. แล้วมิสคู่ที่ไหนโนอัมโนแล้วก็นี่คือ <c oughs> นี่นะฮะบรรยากาศให้เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะ <c oughs> ก็คืออยู่ประมาณนี้ตอนนี้คุณ <c oughs> ตอนนี้คุณแม่เป็นคนขับนะคะส่วนคุณลูกเป็นคนนั่งถ่ายวีดีโอไห้ค่ะนี่ก็คือตอนนี้กำลังจะก่อสร้างตึกใหม่อรอบหนึง่งการจะถึงเมืองนะคะจากบ้านจี้ไปเมืองก็ประมาณ5นาที10นาทีเองค่ะถ้าเดินก็ถึงนะคะแต่เหมือนวันนี้ฝนจะตกอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เราก็เลยตัดสินใจขับรถไปกันค่ะวันนี้วันหยุดของจีไม่ได้ทํางานเนาะก็เลยออกมาในเมืองกันค่ะ โซฟาสุกนี่นะคะ They're shutting this up, aren't they? Yeah. What will you g o ไหนเ got no idea. แล้วก็คือบรรยากาศนะคะนี่คือรถเมย์ของประเทศอังกฤษมี Wi-Fi มีทุกสิ่งอย่างให้เล่นเลยนะคะไม่เหมือนรถเมย์บ้านเรานี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะแล้วก็นี่นะคะ คุณส s ก็ไม่กคไม่่าดค่ะไม่ได้คไม่ได้รอคะ่ะ no, ไม่ได้รอค่ะไม่อค่่ไดอค่ะไคะไม่ได้รอค่ะไม่ได้รค่ะไม่ด้รอคะอค่ะไค่ะไมอค่ะคุะไม่เป็นคน่ขับนไะมคาม่อค่คะะไมม่ดอค แม่เป็นแม่ก็จะประมาณนี้กลจะถึงเมืองเนี่ยก็เข้ามาในเขตเ,เมืองแล้วค่ะเมืองจะเป็นเมืองเพรสต์มันจะอาจจะไม่ใหญ่เหมือนลอนดอนหรืออาจจะเป็นแต่มันก็ใหญ่นะคะพรสต์เป็นพ uh, รสต์คราววอริบิกอ่ะอืมอืมคือใหญ่เหมือนกันนะคะ Worried, worried. Oh, cool, because you have to park outside Wilkinson. Don't buy Down. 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 and at and <laughs> นี่คือชาวมากนะคะ grand, จะใช่เกม,มา <'Cause S 1> เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ to to แต่แม่ก็มีคนขอทานเหมือนกันนะคะ oh. ก็ประมาณนี้ในเมืองแล้วนะคะยังไม่ยังไม่่ยมอยมีคนนี่คือแม่ของจีนะคะรถมีผ mm ู hmm. ้คนก็เดินไปมานี่นี่เป็นช่วงโควิดนะคะไม่ค่อยมีคนสโลปผิดกูจังเนี้ย Oh look at the queue! Oh my God, gee. It's and all there's right. nowhere to park. Oh, up there. It's alright. I could have parked back there. Oh my God! Old woman parking out there. Oh, that's terrible. They're not open yet. That's why they don't have people in yet. Oh my God! Yeah, for them. They know. We could have parked out there. Look at There. They. ได้เอาใส่เดมมัมเอาใส่ camera shot คุณลีฟทูลีฟลีฟคุณก็คือสโตนเอ็นนะสโตนเอ็นเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะในเมืองไดโนบิลล์บิคอลเดนโอเปนยัดแอซไวโอเคค่ะ